ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน ย่า
รวมตัว ROV
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง TanTai Channel นะครับผมนะแล้ววันนี้นะฮะก็มาเล่น Allain ในเซต กันตายนะครับผมนะเกมในเกมนี้เหมาะกับเซตกันตายมากนะครับผมนะ แล้วก็ยืนเลนเจอกับเซนิตนะครับผมนะ ใน
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ช่วงต้นเกมเนี่ย offlane เนี่ยก็เวลาบวกก็ต้องระวังนิดนึงนะครับดู
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
map ดีๆนะครับระวังเขามา gank นะเวลาเราบวกกับฮีโร่อีกฝั่งหนึ่งนะครับนะ ก็ยืนเลนเจอกับเซนิตผมก็รอเซนิตเข้าเลนปกตินะครับผม เซนิตมาแล้วนะครับเห็นเซนิตแล้ว ก็
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
เวลาการตี creep ครับพยายามตี
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
creep ให้โดน 2 ตัวนะครับ แล้วก็พยายามล็อกขานะครับให้โดนทั้งคนทั้ง creep นะครับแบบนี้นะแล้วก็Starburst Stream ใส่นะครับอันนี้คือเซนิตเขาลึกมากนะครับ โอกาสรอดเขายากนะครับโอเคเขา flick ไปแล้วด้วยนะครับผมนะแล้วก็โดน first blood ไปอันนี้มาลอดก็มาเติมนะครับโอ้อันนี้ได้
ไม่มีชีวิตใดที่ไม่มีค่า
flick มาลอดมาด้วยก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับนะอันนี้ใน map เห็นทูเลนมาเติมนะครับก็ พยายามไม่บวกนะครับผมถ้า3ตัวในช่วงต้นเกมอันเลนตายแน่นอนนะครับบวกไม่ไหวนะ โอเคอันนี้ก็ดูนะครับว่าเพื่อนเขาอยู่ไหนโอเคทูเลนกลับเลนปกติแล้ว มาลอดก็กลับแล้วนะครับ ก็พอได้ creep ปุ๊บก็
อยู่ด้วยกันก่อน
ตีมังกรเล็กเลยครับเขาน่าจะเคลียร์ creep ช้านะครับ
ลุยแล้วนะ
อันนี้ก็ลองบวกกับเขานะครับอันนี้คือทูเลนมาเติมนะ
อยู่ด้วยกันก่อน
โอ้ฟันไปครับแต่นี่คือ Starburst Stream ผิดทางนะครับน่าเสียดายนะครับถ้าเกิด Starburst Stream ถูกทางไหวนะครับกับทูเลนนะอันนี้ก็ เป็นการพลาดเองนะครับนะ
โจมตี
อันนี้เราเกิดแล้วนะครับก็ ไปเคลียร์เลนนะครับผมนะแต่ว่า เขาอยู่มังกรกันนะ เซนิตหายด้วยนะครับ โอเคเซนิตอยู่กลาง ไปโผล่มังกรแล้วนะครับผมนะ ตีมี่ก็บอกให้ถอยด้วย
อดีตเป็นเพียงความฝัน
โอเคโอ้เยี่ยมมากสลิมได้มาหลอดมานะครับ
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
อันนี้ก็เคลียร์เลนปกติเลยครับตอนนี้คือเคลียร์เลนปกตินะเพราะว่าเลนล่างเขาไม่ได้มี fight อะไรเกิดขึ้นเยอะนะครับผมนะ แล้วก็ เราไปก็อาจจะช่วยอะไรเขาได้ไม่เยอะนะครับแล้วก็มาเคลียร์เลนกลางตีปูแล้วก็ ขึ้นไปนะครับตีมังกรเล็กนะ เล่น offlane เงินสำคัญมากนะครับ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
creep นี่ creep กับป้อมเนี่ยพยายามไม่
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
creep กับป้อมเราเนี่ยพยายามไม่เสียจะดีที่สุดนะครับ อันนี้เซนิตมา อันนี้ก็บวกได้เลยครับ งัดกับเซนิตได้เลย
ฮ่า
สวย มาดิ มาดิ อันนี้ ulti ใส่เลยครับ เซนิต
ย่า
flick stun ตี
ฮ่า
อันนี้คือเราไม่รอดนะครับ บวกกับเซนิตก็ในป้อมมีขนาดนี้เราก็ไม่รอดเหมือนกันนะ
ทะลวง
ก็ถ้าอันเลนเจอเซนิตนะครับ ถ้าเกิดเซนิตเขาไม่ได้เล่นแบบ play safe อะครับ ไม่ได้เล่นแบบว่ารอของอย่างเงี้ย ก็บวกกับเขาได้ปกติเลยนะครับ
An enemy has been
แต่ถามว่าอันเลนมันชนะทางขนาดนั้นไหม มันก็ถ้า
ปรับตัว
late game นะผมมองนะจากที่ผมเจอเซนิตมานะ
และก้าวข้ามขีดจำกัด
late game อะ
ระวัง
ถ้าเกิดอันเลนมันมีของบวกกับเซนิตมีของอะมันก็ต้องวัดกันที่ว่าใครจะเปิดใครก่อนนะครับ ถ้าเกิดอันเลนอะหลบ ulti เซนิตได้อะเซนิตแห้งเลยนะเราสามารถตีเราสามารถฆ่าเซนิตได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเซนิตแม่งดักพุ่มแล้ว
สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ฟาดเราก่อนเงี้ย โอกาสที่เราชนะเขาก็น้อยนะครับผมนะ อันนี้มันก็ต้องวัดกันครับ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับของที่เราออกด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครเล่นแบบเป็นเซตเกาะอาจจะตายยากหน่อยนะครับ เช่นเซตเกาะไฟทารอน หรืออาจจะเป็นเซต
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
damage แล้วก็ตามด้วย เซตเกาะ
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
อีกสักชิ้นหนึ่งเป็นของกันอย่างเงี้ยครับ มันก็อาจจะตายยากหน่อยนะครับก็อาจจะมีโอกาสพลิกไฟได้นะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ก็
รวมตัว
ถ้าเปิดเซนิตนะครับ เปิดเซนิตก็ต้องเปิด
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
ดูดีๆครับระวังแค่
รวมตัว
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้ม
ulti ของเซนิตก็พอครับ
โจมตี
อันนี้ เพื่อนมา3ครับ อันนี้คือโถมได้เลยนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ได้เขาอยู่แล้ว สวยคีร่า อันนี้คือเราได้ป้อมนะครับ เอาคีร่าโดดว่าว อ้าวทูเลนมาอีก อ้าวคิกซี่
เสร็จฉันละ
สวยเพื่อน เรียบร้อยฮะ
บุกทะลวง
คืออันเลนเนี่ย คนเล่นอันเลนเนี่ยคือจะไม่ชอบตัวที่แบบ
ต้องการกำลังเสริม
mobility มันเยอะๆนะครับ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
เพราะว่ามันจับยากนะและอีกอย่างเอา stun มาด้วยนะครับมันจะแบบจับยากแบบไปยิ่งกว่าการเอา flicker มานะ
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน อยู่ด้วยกันก่อน
อันนี้คือผมก็เข้าไปเช็คพุ่มนะครับว่ามีใครอยู่ในพุ่มไหมเพราะว่า
ดาบของฉัน มันเปล่งประกาย
เปิด dark อะครับ ก็คือกลัวมีคนมาดักนะครับผมนะ ก็เลยก่อน dark ใกล้ตายผมก็เลยตีให้ครบแล้วก็ skill ไป Starburst Stream ที่พุ่มนะครับผมนะ
ป้อมเลนมังกร
คือเวลา
สัก
ของเรา
เล่นอะ
วันหนึ่ง
ถูกโจมตี
เล่นเจอพวก
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ทูเลนอย่างเงี้ย เจอทูเลนเจอเลี้ยวม้าอย่างเงี้ย คือโดยส่วนตัวผม ก็ไม่ค่อยชอบไอ้พวกนี้สักเท่าไหร่นะ เพราะว่า
ย่า
มันจับยากนะครับ จริงๆ คือการเล่นกับเลียวม้าเนี่ยคือถามว่ามีวิธีรับมือไหมมีครับ แต่ว่ามันอเลนคือ
อดีตเป็นเพียงความฝัน
มันก็เล่น
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
รับมือยากนะครับสำหรับผมนะ เลียวม้า
เงย
ฟอร์เรนนี่แบบโอ้โหฟอร์เรนเนี่ยถ้าเอา stun มาเนี่ย
กำลังไป
ก็ 50-50นะ ก็ต้องดูจังหวะเขาว่าเขาเล่นจังหวะไงนะถ้าเจอฟอร์เรนนี้เจอหยานี่ผมโอ้โหไม่ชอบเลยนะครับ
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
แต่เจอเยน่าเนี่ย
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
อันนี้สู้ไหวนะถ้าผมเล่นเจอเยน่าเนี่ยสู้ไหวอยู่ นี่ก็เคลียร์กลางปกติครับ ลิงเขาจะมาไหม โอเคลิงเขาไม่ได้ดู
ย่า
map นะครับเขาไม่ได้สังเกตนะว่าเรา
บุกทะลวง
ไอ้นี่หรือเปล่านะครับว่าเราหายหรือเปล่าก็ได้ลิงไปแบบง่ายๆเลยนะครับแต่ก็เกือบตายเหมือนกันนะ โอเค อันนี้ก็จะผมก็จะเดินไปเก็บเลือดนะครับแต่ว่าเจ้าเอกกับเซนิตพอดีโอ้โหมัน flick มาเอาเลยอ่ะ เซนิตไม่ flick มาเอาเลยเหรอเฮ้ยเลือดแค่นี้ไม่ต้อง flick ก็ได้มั้ง โอ้โหเอาจริงๆไอ้ช็อตเมื่อกี้ผมน่าจะแบบเดินอ้อมไปอีกทางหนึ่งอะถ้าผมเดินอ้อมลึกอะแล้วผมมาเอาเลือดแล้วผมอะกันป้อมได้นะเว้ยช็อตเนี้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แต่ เอ้ยพี่ตีมี่มาว่ะ เอ้ยได้ไหมกันป้อมได้ไหมโอ้ไม่ได้นะครับป้อมแตกก่อนนะตีมี่ก็ไม่น่ารอดนะเนี่ย
โจมตี
เฮ้ยรอดอยู่รอดอยู่
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
โอ้คิกซี่คิกซี่จะเล่นกับเซนิตวะ ได้ไหมคิกซี่ได้ไหม คิกซี่โซโล่เซนิตเหรอเอ้ยเอาเรื่อง
ย่า
โว้ลิงกับทูเลนนะครับ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ตอนนี้ไม่ไหวตอนนี้ไม่ไหว
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
แล้วก็การเก็บลิงนะครับการเล่นเจอลิงนะก็ต้องอ่าน
ย่า
skill เขาดีๆนะครับว่าเขาเหลืออะไรไปแล้วบ้างเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาถ้าอันเลนอะ ulti ขี่ลิงใช่ไหมลิงมันจะรอจังหวะแล้วก็ stun นะครับแล้วก็หายตัวนะแล้วมันก็จะค่อยกระโดดหนีนะครับเก็บ
สักวันหนึ่ง
skill 2ไว้ตอนที่เขาโดดนะ
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
อันนั้นอ่ะคือการเจอลิงก็ต้องแบบอ่านเกมนิดนึงว่าเขาจะเล่นยังไงนะครับ
อย่าเข้ามานะ
โอเค
ฮ่า
อันนี้คือทูเลนใช่ไหมทูเลนอ้าวทูเลนการป้อมบอกเสร็จดีเรียบร้อยดีอย่างงี้โอ้โหคิกซี่แม่งแรงมากอ่ะ
ไง ข้างบนนี้
เรียบร้อยครับ ตายไปพร้อมกันเลย
You have been defeated.
ก็ทูเลนมันใกล้ตายนะครับผมเลยต้องบวกสุดนะอีกอย่างเซนิตมันทุ่มด้วยถ้าเราไม่บวกสุดแล้วก็เราจะตายฟรีนะครับทูเลนมันจะรอดไปนะ อันนี้ผมก็เล่นเป็นนี่ดาบคิกับอีฟิตคอนะครับแล้วก็ตามด้วยเคียวนะ คือการเล่นด้วยเคียวครับมัน มีประโยชน์ต่อ teamfight หลายอย่างนะครับผมนะเป็นการแบบ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
snowball เขาด้วยอีกอย่างแล้วก็เป็นการ พลิกเกมอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับเวลามีเคียวนะ
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
โอ้คีร่าเสียแข่งฟรีเลยนะอย่างงี้ เอ้ย คิกซี่ตายไหมนะ โอ้โหเซนิต flick เอาเลยอะ2-2-1
อดีตเป็นเพียง
ป้อมเลนมังกร
โอเคอันนี้เรา
ความฝัน
ของเราถูก
กันป้อมไปปกตินะครับ
ที่ยังคงต้องไปต่อ
โจมตี
ตอนนี้เลนบนชนนะครับแต่ว่ายังไม่สูงมากนะ
ลุยแล้วนะ
ก็เคลียร์ก่อนครับเคลียร์กลางเสร็จปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปบนนะครับผม เลนบนเขาชนละ สกอร์เป็น5-4 เอ้5ตาย4นะครับ โอเค
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
มังกรเล็กเอาด้วยนะครับ
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ตรงไหนที่เป็นเงินแล้วเขาไม่มากันเราจะเอาให้หมดนะครับผมนะเงินเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับสำหรับ offlane ต้องรวยไว้นะครับ อันนี้โอ้เขาเปิด dark อยู่
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ไม่มีเพื่อนมานะ
ไม่ใช่อาวุธ
เฮ้ยเขาหนีแล้วหนีแล้ว
ของเราถูกโจมตี
ลิง โอเคคิกซี่มาเมื่อกี้ที่ผมไม่เข้าก็คือผมกลัวว่าเขาจะมีตัวซ้อนนะเอ้ยสวยนี่คิกซี่ดักพุ่ม
ป้อมในของเรา
โอ้แต่เลนล่างอะยับมากครับเลนล่างเนี่ย
ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
ผมไม่ไหวเลยอะเลนล่างอะโอเคกำลังไปกำลังไปกำลังไป
เสร็จฉันละ
เฮ้ยมาหลอดโดดว่าวเข้าเลยครับ ulti ใส่มาหลอดเรียบร้อยมาหลอด flick ว่าวด้วยนะครับ ถือว่าคุ้มมากนะครับมาหลอดเขาว่าวเนี่ย โอเค คีร่าตายไหมไม่ตายด้วย เฮ้ยเอลสู flick ว่าวอีกโอ้สวยไปไหนเนี่ย โถมเลย ทูเลนไม่น่ารอด เรียบร้อยได้เคียวมาแล้วครับ ป่าเขาก็ยังมีคีบอยู่ครับเอาให้หมดนะครับเราต้องเอาให้หมดทุกอย่างนะ
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
เงินเป็นสิ่งสำคัญมาก ต่อไปก็ เล่นเป็นนี่นะครับเป็นดาบลด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
damage หรือดาบวีฟนะเอเลนก็จะตายยากไปอีกทีนี้ โอ้โถมเลยนะครับ เฮ้ยมาหลอดช็อค
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไงและมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
สวย หลบได้กันหมดทุกคน ไป สวยได้ป้อมละบวกไปเลยรออะไรล่ะ เฮ้ยไอ้มันทุ่ม เรียบร้อยโอ้โหลิงมา โอ้โหดีนะมีตายเกิดของไอ้ตีมี่เนี่ยถ้าไม่มีนี่ผมเดี้ยงมาแล้ว สวยอยู่สวยอยู่
Your team has destroyed a tower.
ก็ creep wave บนมันชนนะครับเราก็ไปเคลียร์นะ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
พยายามดัน creep ให้สูงไว้นะครับ
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ถ้า creep สูงนะครับ creep สูงเขาต้องมากันนะครับถ้าเขาไม่กันป้อมก็มีสิทธิ์แตกนะครับผมนะ ก็เคลียร์ creep ก่อนเดินก่อนได้เล่นก่อนนะครับ จำเอาไว้นะครับผมนะ โอเคเอลสูตายด้วยอันนี้เอลสูมันรับนะครับ
Your team has destroyed a tower.
อันนี้ก็ถอยได้นะครับ
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
เราไม่จำเป็นต้องบวกกันทุก fight นะครับผมนะใช่ว่าทุก fight Allain จะได้เปรียบเสมอนะครับมันต้องหาจังหวะเล่นจริงๆนะ Allain เนี่ย ไม่ใช่แบบไปเปิดสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วเขาซ้อนมา 3-4 ตัวอย่างเงี้ย Allain ก็แห้งได้เหมือนกันนะครับ
รวมตัว
แต่ถ้าเกิดแบบออไฟ5ต่อ5อันเนี้ยเราเปิดตัวบางอ่ะอันเนี้ยโอเคนะ
สักวันหนึ่ง
เปิดพวก carry ฝั่งตรงข้ามเงี้ยเปิดเอลสูเปิดทูเลนอะไรอย่างเงี้ยก็เปิดไปนะครับ
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
เพราะว่าหรือไม่ก็หาตัว key เขาอย่างเช่น ตัว key เขาอ่ะเป็นตัวที่โถม damage หนักสุดใช่ไหม ก็อาจจะเป็นในเกมเนี้ย ถ้าเกิดตัว key เขาเนี่ย late game ก็คือลิงนะครับ แต่นี้คือ late game ลิงมันเล่นไม่ได้แล้วไง
อดีตเป็นเพียงความฝัน
อันนี้คือเราหาตัวเปิดที่ตัวบางๆครับ
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
อย่างเช่นทูเลนเอลสูอย่างเงี้ยอยากเปิดก็เปิดนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ เพื่อนต้องอยู่ด้วยนะครับผมนะ ในจังหวะโถมป้อมเนี้ยจะเล่นเอลสูจะเล่นทูเลนก็เปิดไปเลยนะครับ แต่ทูเลนเนี่ยก็ต้องดูว่าเขามีแข็งไหม
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
ถ้าเขามีแข็งเราก็เปิดไม่ได้นะครับ
และก็ทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
เพราะว่าถ้าเกิดเรา ulti ใส่เขาไปเขาก็จะแข็งสวนนะครับ เราจะแห้งนะ โอ้อันนี้คือสลิมปลาหอกแม่นนะครับ ก็เลยได้ทูเลนไปเลยนะครับผมนะโอเค
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
อันนี้ โอเค เดี๋ยวผมไปเคลียร์ creep บนมานะครับ ไปเคลียร์ creep บนมาให้เขากันยากๆขึ้น
ดาบของฉัน มันเปล่งประกาย
โอ้โห แต่โอ้โหรถมันติดรถอะ
ย่าบุกทะลวง
โอเค สวย ได้รถละ
ข้างบนนี้
มาแล้วโอ้โห โห ไม่น่ารอดนะ โอ้ไม่รอดฮะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เมื่อกี้หลบช็อกหลบปาดมาหลอดไม่ได้นะครับ ถ้าหลบปาดมาหลอดได้อะรอดอยู่ โอ้โหอันนี้โดนล้อมครับ ไม่ไหวไม่ไหว ถอยมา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 โอ้โหคิกซี่ตายด้วย
ถอย
มาถอยมาสลิม โอเค อันนี้โอ้เซนิตอยู่นี่
รวมตัว
คือเดินเข้าพุ่มมาในช่วงเนี้ยคือต้องกดติเตรียมไว้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวเซนิตแม่งดักพุ่มขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราซวยเอา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อันนี้ creep มันชนก็ต้องตัด creep ไอ้ก็ต้องตี creep เคลียร์ creep ไปปกตินะ เมื่อกี้เห็นลิงอยู่เลนล่างนะ วีล่า โอเค อันนี้เซนิตเลือดน้อยนะครับ ก็เลยเล่นเลยนะ ผมเล่นเซนิตเลยนะ โอเค อันนี้ทูเลนนะครับ ทูเลน Thunderbird แล้วก็เราก็ ulti หลบ Thunderbird นะครับ โอเค เรียบร้อย kill ไป2นะครับ ตอนนี้เคียวทำงานอยู่ kill ไป3นะครับ นี่เรียบร้อยครับ เวอร์จัดนะครับ เลือดแม่งเหลือแบบปิ่มปิ่มอะแต่อีกฝั่งเอาไม่ลงอะ เวอร์จัดเลยครับ นี่แหละครับ คือผลของการออกเคียวมานะครับ ในชิ้นที่3ชิ้นที่4นะครับนะ โอเคก็ชนะไปตามระเบียบนะครับผมนะ ก็ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรคลิปหน้าจะได้อะไรแบบไหนก็รอติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ